โลหะ
โลหะปราสาทวัดราชนัดดาราม
เคยเขียนประวัติของโลหะปราสาทแล้วก็ส่งครู
นะคะ
ไม่เส้นไม่หรอ
วัดราชนัดดารามวรวิหารค่ะทุกคน ข้างในจะเป็นนิทรรศการค่ะ พระราชตระกูลในสามรุ่น ของสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี ก็คือรูปจำลอง
ป๊าป๊าขึ้นไปชั้นสอง
มีมนุษย์ในนี้ด้วยเหรอคะ
ไปชั้นสองกัน
โลหะปราสาทเจ็ดแผ่นดิน สู่เอกพุทธศิลป์สถาปัตย์รัตนโกสินทร์ ทางเข้าออกโลหะปราสาทขึ้นลงทางเดียวเปิด9 โมงปิด4 โมงครึ่งจะมีบันไดขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคน
พระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี พระราชนัดดา ซึ่งทรงโปรดปรานเป็นอย่างยิ่ง วัดราชนัดดารามวรวิหาร เป็นพระอารามโลหะปราสาทแทนการสร้างพระเจดีย์อันเป็นประเพณีที่ต้องสร้างไว้ประจำวัด งานสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ของวัดราชนัดดารามวรวิหารคงความวิจิตรตามแบบไทยด้วยชั้นเชิงช่างฝีมือชั้นเอก คาบสมุทรโบราณสถานล้ำค่าอีกสิ่งหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอย่างโดดเด่นอยู่
ทำไมมันดูได้มืดมากเลยอ่ะ มันก็เห็นอยู่
ทำไมมืดจัง
ชั้น 3 สถานที่เดินจงกรม เชิญทุกท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาตามศรัทธา เราจะขึ้นชั้น 4 กัน สถานที่นั่งสมาธิค่ะชั้น 4
เอาฟ้าได้แล้ว ตัวเขียนว่าอะไร
นี้เราอยู่ชั้น 4 ค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางค่ะ คือชั้นบนต่อไป ตรงนี้ชั้น 5 ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้น 6 ชั้น 6 ชั้น 6 ค่ะ อะไร น่ากลัวตรงไหน ตอนนี้เราอยู่ชั้น 6 ค่ะ น่าจะสุดแล้วล่ะ อ๋อยังไม่สุดเหรอ อืม มองไม่เห็นแล้ว ไม่เอาเลยดูที่นั่งเยอะ
ไม่ถ่ายจะตาย
ตายไปเลยเป็นไรตายอ่ะ เป็นไรตาย
เหนื่อย
นี่คือภูเขาทอง อยู่ใกล้ๆกันค่ะ กลางคืนจะสวยมาก
รีบไปเถอะ
รีบๆไปกันเถอะไปไหนคะ
ไม่นอน
ไปนอนไหนคะ
นอนบนรถ
เอ้าไปนอนบนรถ
ตำรวจมาเต็มเลย
นี่คือวัง
วัดพระวัดพระศรีรัตนาราม
นี่คืออะไรนะหน้าบันเหรอหน้ามุกหน้ามุกหรือหน้าบัน
ไม่รู้เหมือนกัน ว่า
ที่ยื่นออกมา
ที่นี่คือคลองสวัสดี
น่าจะออกมาสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ ที่องค์อะไรยืนอยู่นี่
ตำรวจสีเขียวสวัสดี
วัดพระแก้ว มีกระทรวงกลาโหมใช่ไหม
ตำรวจได้ไหมมาม่า
อ๋อเด็กไม่มีร่มเอาชุดกันหนาวให้เขาไปไม่ใช่
ตำรวจ ตำรวจ
โยน
เราไปทำอะไร
เสื้อกันฝน
ยังไม่ถึงเองเลยอ่ะคนตาม
ใช่แปลว่าต้องมีชื่อเสียงเยอะมากแน่ๆตำรวจเสื้อส้ม
ท่านแก่แล้วเนี่ย
เอาวิธีแล้วเนี่ยอยู่
สวัสดีครับตำรวจเสื้อส้ม
เอาวิธีใส่คนมาเต็มเลยเนี่ยคนตามเต็มคนมาเต็มเลย
ตำรวจคนนี้
จะเป็นน้ำมะนาว น้ำมะนาวก็มาปรุงเนี่ยปรุงเนี่ยสมมติเราปรุง วายวาย หกหกหกอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ นี่กระเทียมค่ะกระเทียม
เดี๋ยวแม่มันเผ็ดกับน้องเลยลูก
ใช้อะไรคีบเบียร์ ใช้นี่คีบ ใช้นี่คีบ
ถ้าเด็กมันมาแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ใช่ไหม ตรงน้ำเหรอ ทำไงดีอ่ะ